ค่ะหนูอยากที่จะแก้ความเป็นหนูเนี่ยความที่คิดมากคิดเยอะแคร์คนอื่นแคร์คำ
วิธีหยุดคิด
ทำยังไงคะ
วิธีหยุดคิด เห็นไอ้ตัวที่ไปรู้ความคิดไหม
ไม่ค่อยเข้าใจค่ะ
ลองหายใจเข้าสิรู้ไหมว่าตัวเองกำลังหายใจเข้า
ถ้า
มันมีสองสิ่งใช่ไหมในการนั้นคือหนึ่งคือลม
ค่ะ
สองคือผู้ที่ไปรู้ลม เห็นตัวไปรู้ลมไหม
ไม่ค่ะ
ที่มันรู้สึกว่าลมกำลังเคลื่อนเข้าตัวที่มันรู้สึกว่าลมกำลังเคลื่อนเข้าโฟกัสลองโฟกัสลมดูสิลองโฟกัสลงไปที่ลมเรารู้ใช่ไหมว่าลมกำลังเคลื่อนเข้า เราลองเปลี่ยนตัวโฟกัสนี้ไปโฟกัสคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธสิเห็นไหม ว่ามันกำลังโฟกัสกับอะไรอยู่
กับเสียงความคิดในหัวเรา
นะทีนี้พอมันย้ายมาอยู่ที่ความคิดมันจะเห็นมันไปโฟกัสนะไอ้ตัวโฟกัสนี่แหละ วิธีเปลี่ยนมันเนี่ยไม่ให้มันคิดคือยังไงรู้ไหม บังคับให้มันอยู่กับลมหายใจ ฝึกกำหนดรู้ลมเข้ากำหนดรู้ลมออกนะถ้ามันคิดก็ให้มันกลับมาสู่ลมโฟกัสลมแต่ไม่ได้รำคาญความคิดนะ
ก็แค่ สาธุค่ะ
อย่าไปรำคาญความคิดนะ
ค่ะค่ะ
อย่าไปรำคาญมันถ้ามันคิดปุ๊บก็รู้ว่ามันคิด แล้วก็เอาใหม่กลับมาที่ลมใหม่ นี่คือการเปลี่ยนถ่ายผู้รู้กลับมาสู่ลมหายใจเขาเรียกว่าตั้งจิตไว้ที่กาย เป็นการวางจิตตั้งจิตไว้ที่กายไม่ให้ไหลไปกับความคิด ไม่ให้มันไหลไปกับความคิด ตั้งไว้ที่กายนี่พอมันเกิดความคิดขึ้นก็รู้ว่ามันคิดก็กลับมาที่กายใหม่ล้มแล้วก็ลุกล้มแล้วก็ลุกคำว่าล้มแล้วก็ลุกคือมันคิดก็กลับมา คิดแล้วก็กลับมาฝึกให้มันอยู่กับลมหายใจได้นานขึ้นนานขึ้นนานขึ้น